โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย
เย้
้
ยินดีต้อนรับเข้า
ตื่นตื่น
สู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะวันนี้เนาะน้องดารันก็จะมาพูดคุยกับ
<laughs> ค่ะ
ในเรื่องของซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลใหม่ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยแนะนำหน่อยไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะดารันนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันใน เรื่องของเป็นซิงเกิลแรกของดารันนะคะชื่อเพลงว่ารักข้างเดียว
อืม
Falling in Love ค่ะ
อ่า
จากค่าย Butter Sound Thailand <laughs>
อ่า โอเคซิงเกิลนี้มัน พิเศษหรือว่ามันน่ารักยังไงกับรักข้างเดียว
ค่ะก็คือ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่แบบฟังง่ายๆสบายๆ
อืม
easy listening สามารถฟังแล้วก็โยกตามได้เต้นตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพลงน่ารักสดใส
อืม
ร้องแล้วนึกถึงแบบ รู้สึกว่าตัวเองแบบอายุ18อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า feel นั้น feel นั้น
<laughs> ใช่ค่ะ
เป็นยังไงเรื่องของการดนตรีทำนองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดนตรีกับทำนองก็คือในส่วนของ sound ทั้งหมดก็จะได้ทางฝั่งของ พี่เต่า พี่เต่ากับพี่โตมาช่วยทำแล้วก็มีพี่บีฟังกี้วาวามาช่วยด้วยค่ะก็ช่วยกันทำเพลงนี้
อืม
arrange เพลงนี้กันออกมาค่ะก็
อืม
เนื้อเพลงเนี่ย พี่โต วงแนปอารีนะคะจะเป็นคนแต่งค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็ใช้ story จากของเราก็คือเขาก็จะมาถามเราอะค่ะว่า อยากเล่าเรื่องไหนออกมาผ่านเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เสนอไปประมาณ2-3เรื่องที่อยากเล่าก็เลยหยิบพี่โต้ก็เลยเลือกหยิบเพลงนี้ค่ะมาแต่ง
อืม อืม
รู้สึกว่าเรื่องนี้น่าสนใจรู้สึกว่าเอามาขายความสดใสได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมค่ะ
ใช่
ส่วนเนื้อหาที่บอกว่ารักข้างเดียวอย่างเงี้ยมันยังไงบ้างอธิบายหน่อย
อืม ก็คือเพลงรักข้างเดียวก็คือมาจาก ก็เป็น story หนึ่งที่หยิบขึ้นมาเล่าเกี่ยวกับ คนคนหนึ่งที่ไปแอบรัก ก็คือหนูเนี่ยสมมติว่าเป็นหนู <laughs> ก็คือหนูเนี่ยไปแอบรักผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ๆเขาก็จะได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอย่างเงี้ยค่ะคือแค่เห็นว่าเขายิ้มเขามีความสุขเราก็ happy แล้ว แค่นั้นเลยใช่ค่ะ
อืม ค่ะอ่ะอย่างที่บอกว่าเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็เหมือนเป็นศิลปินเบอร์แรกของค่ายนี้ถูกไหมคะอุ้ยตื่น
ค่ะ โอ้ย ว่าไป
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมหรือว่ากดดันอะไรยังไงไหม
มันไม่มีเวลาให้ตื่นเต้นมันตกใจมากกว่า
เออ
<laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่หนูแบบว่าคาดหวังเอาไว้อะค่ะว่าจะได้มาทำตรงนี้มาได้เป็นศิลปิน
อืม
มันเกินฝันไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลย มันดีใจค่ะเป็นความรู้สึกดีใจมากกว่าแบบดีใจมากแบบ ไม่เคยคิดว่าจะได้มายืนอยู่ในจุดศิลปินเพราะว่าเราก็ ไปสายนางแบบ
อืม
ไปสายแสดงแล้วอะไรเงี้ยค่ะเลยไม่ได้ คิดเลยค่ะว่า จะได้มาทำ แต่ว่าพอโอกาสมันมาถึงก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อโอกาสมาแล้วก็รีบคว้าไว้
เออ
ค่ะก็ทำเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
ใช่
อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นเรามาจากเหมือนสายนางแบบอะไรเงี้ยคือแต่ว่าการร้องเพลงเนี่ยมันเป็นเหมือนความฝันความรักมาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ค่ะ อืม อืมอืมค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วก็ ก่อนที่จะมาเป็นนางแบบเลยค่ะมีความฝันมาตั้งแต่เด็กมาตลอดว่าอยากเป็นนักร้อง
อ่า อืม
แต่ว่าพอเราเริ่มประกวดไปเรื่อยๆ ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่ามันไม่ใช่ทางนะเพราะว่า
อืมอืมอืม
ไปแล้วมันก็ไม่สุดสักทีอะค่ะไปแล้วมันก็ตกรอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นคง ทำได้เท่านี้มั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าระหว่างที่เราเลือกที่จะไปสายอื่นไปเป็นนางแบบไปทำอย่างอื่นนะคะเราก็ยังเรียนร้องเพลงอยู่เรื่อยๆก็คือเป็นสิ่งที่เรารักที่เราชอบก็ไม่แต่ไม่ได้คาดหวังแล้วว่าจะได้เป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อื ม อืม
ค่ะก็เรียนไปเรื่อยๆทำในสิ่งที่ชอบร้องเล่นของเราไปเรื่อยๆฝึกของเราเองไปเรื่อยๆ ก็เพราะว่าก็ยังเชื่ออยู่ว่า มันเป็นเรื่องของจังหวะแล้วก็เวลาถ้าวันหนึ่งมันใช่เราแค่เตรียมตัวของเราให้มันพร้อมเดี๋ยววันหนึ่งโอกาสนั้นเข้ามาแล้วก็พร้อมทำงานได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเรียนอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆเงี้ย
อ่าอ่า
ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันค่ะว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
เออ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ก็เรียกว่าเหมือนความสามารถเหมือนรอบด้านเหมือนกันนะเพราะว่าเนาะเออนางแบบก็ได้แสดงก็ได้ร้องเพลงก็ได้
อ่ะวงอยู่ในวงการนี้นะคะเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะ
เออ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 โอเค
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะบอกแฟนๆนิดนึงหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราเข้ามาด้วยแบบประกวด
ไม่เคยค่ะ
The Face อะไรอย่างงี้เนาะเริ่มต้นตอนแรกมันคือเวทีนางแบบคือเวทีแรกอะไรอย่างงี้
ค่ะ
หรือว่ายังไงหรือว่า
อ๋อถ้าเริ่มที่แบบเข้ามาจริงๆก็คือ เป็น งานพวกเดินแบบก่อนเป็นแบบฟรีแลนซ์ก่อนค่ะ
อืม อ่า
แบบเก็บประสบการณ์สักสองสามงานแล้วก็เริ่มเข้ามา The Face ใช่ค่ะก็อยู่ๆก็ดังเลย
เออ
<laughs> เออว่าคือยังไงอ่ะมันหนูว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตจริงๆนะแบบว่า
เนาะ อืม
คือเราก็ไม่ได้คาดคิดค่ะว่าเราจะติดตอนนั้น
อืม
แค่อยากลองอะไรใหม่ๆ เอาดันติด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อืมอืม
มันก็มาทางนี้ก็ลองทำดู
อืม
ทีนี้พอทำไปเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆก็เริ่มได้โอกาสการแสดงอ่ะเราก็ลองทำดู
อืม
ใช่รู้สึกว่าที่ลองทำมาก็ชอบมาทุกอย่างเลยค่ะ ชอบแบบชอบจริงๆแบบรักมันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็พอได้มาลอง พอได้โอกาสใหม่ล่าสุดอันนี้ก็ได้เป็นศิลปินใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำเพลงแรก ก็รู้สึกชอบอีก
เออ
<laughs> แต่ก็ต้องลองทำไปเรื่อยๆอีกค่ะว่า
อืม
เราจะไปได้สุดแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะก็อันนี้เพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ
อืม อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
พัฒนาตัวเองไปเรื่อย
อืมก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยหยุดความพัฒนาที่ในการที่จะเป็นนักร้อง
ๆใช่ค่ะ
ปัจจุบันก็เลยกลายมาเป็นเหมือนศิลปินที่เราเห็นในตอนนี้
เย้
อ่าก็คือเพลงแรกเพลงรักข้างเดียวความคาดหวัง
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ของเรา
หนูไม่ได้คาดหวังเลยหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูทำแล้วมันคือความสุขอะทำแล้วมีความสุข
อืม อืม
เท่านั้นเลยอะค่ะคือเอาจริงๆนะแบบจริงๆเลยหนูไม่ได้คาดหวังเลยค่ะว่าตอนแรกเพลงแบบจะถึงแสนวิวหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือ อยากทำเพลงเท่านั้นเลยทำสนองนี้ตัวเอง
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าเออมันดีกว่าที่คิดไว้ว่า อืม เขาเรียกว่าอะไรอะคะเหมือนแบบมันเกินเพราะเราไม่ได้คาดหวังเราก็เลยไม่ได้ผิดหวังอะค่ะ
อืมค่ะการพลิกตัวเองมาเป็นนักร้องในครั้งเนี้ยมันเริ่มจากอะไรหมายถึงว่า
ใช่
ค่ายไปเห็น อะไรในตัวเราหรือว่า <laughs> ยังไงยังไง
คืออย่างนี้ค่ะ
อืม
หัวหน้าค่ะพาไปทานข้าวกับพี่เต้ง
อืม
ก็คือพาน้องๆแทบจะทั้งค่ายอะค่ะไปเลยไปนั่งกินข้าวทำความรู้จักกันอะไรเงี้ยซึ่งเราอะ ตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่า แบบพี่เต้งเป็นใครคนใน Spicy Disc คือใครยังไงคือยังแบบไม่ได้รู้จักวงการเพลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ พี่เต้งเขาก็ให้น้องๆทุกคนเหมือนขึ้นไปจอยกับวงพี่ๆแนปอลีนที่กำลังเล่นอยู่เหมือนแบบอ่ะขึ้นไปร้องกันสิเหมือนสนุกเป็นปาร์ตี้เลี้ยงกันเฉยๆเลยค่ะเราหนูอะไม่ร้องด้วยซ้ำตอนแรกหนูแบบไม่เอาไม่ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแบบ เออร้องกันเลยน้องๆร้องกันเลยแล้วทีนี้เหลือหนูคนเดียวเป็นคนสุดท้าย
อืม
เขาก็เลยแบบไปขึ้นเลยดารันเขาร้องกันแล้วสนุกหนูก็ อ๋อค่ะได้ค่ะตอนนั้นคือเกรงตื่นเต้นร้องร้องเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ได้ค่ะก็ขึ้นไปร้องทีนี้ ก็จอยๆวันนั้นสนุกสนานร้องแบบโบโบเบเบ้ด้วยค่ะแบบว่า
เออ
<laughs> สนุกอะสนุกเฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ร้องจริงจังอะค่ะ
อืม
ก็ ไม่ได้คิดเลยค่ะว่าเขาจะเลือกเรา
อืม
มาทำศิลปินกับค่ายเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกแบบ ตอนนั้นแบบ หนูเหรอ
<laughs>
จริงปะเนี่ยแล้วก็กรี๊ด ดีใจมันเหมือนแบบฝันที่หายไปแล้วมันได้จุดขึ้นมาใหม่อะค่ะ
อืมค่ะ
ใช่มันแบบ
ค่ะ
โอ้ยมันเกินคาดมากเลยขอบคุณพี่เตงมากๆเลยค่ะ
วันนั้นคงไม่ว่าแว่ๆหรอกเขาก็ต้องเห็นอะไรในตัวเรานั่นแหละใช่ไหมล่ะอ่า
<laughs> ใช่ค่ะใช่
ค่ะวันนี้ก็ไม่ได้มานั่งพูดคุยกันเฉยๆเราก็จะมีการแบบว่าโชว์หน่อยเนาะ รักข้างเดียวเออมีกีตาร์เห็นวันนี้นะคะ
เปล่ากีตาร์เป็น prop เฉย
อ๋อ แต่ว่าเพลงนี้ก็คือมีท่าเต้นน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ ใช่เพลงนี้มีท่าเต้นกะก็เหมือนเพลงนี้เขาจะมีท่าเต้นทำ challenge อยู่ใน TikTok ด้วยค่ะก็ไปเล่นกันได้นะคะ
อืม อืมโชว์หน่อยได้ไหมวันนี้แบบสดๆสักนิดอะไรอย่างงี้
ใช่ ได้ค่ะได้ได้
โอเค
งั้นร้องท่อนฮุกแล้วก็เต้นไปด้วยเนาะ
ได้เลย
ได้ค่ะยืนเหรอหรือว่านั่งดี
นั่งก็ได้ไหมหรือว่า
นั่งก็ได้ค่ะ
โอเคเนาะเนาะ
ได้ค่ะ
แบบ feel สบายสบายนะจะได้แบบเผื่อพิธีกรจะเอาไปเล่น
นิดนึง
TikTok บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ท่าไม่ยากค่ะท่าไม่ยาก ได้ <laughs> ค่ะ
โอเค
เริ่มเลยนะ ใจฉันนั้นยังไม่พร้อมยังไม่ยอมบอกรักเธอเขินทุกทีที่ได้เจอ Baby I don't know why ใจฉันนั้นซ่อนเอาไว้ยังไม่พร้อมมีคนเจอขอให้ฉันฝันละเมอรักเธอเพียงข้างเดียวก็พอ ลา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 ประมาณนี้ค่ะ
เออ เนาะก็แบบใสๆน่ารักน่ารักอย่างที่พูดกันมาเลยเนาะแล้วเพลงนี้คือจะไปฟังเต็มๆอะไรได้ยังไงทางไหนบ้าง
ใช่ค่ะ ฟัง เพลงนี้สามารถไปฟังกันได้เต็มๆที่ช่องทาง YouTube ของ Butter Sound Thailand ค่ะ
อืม
ก็ search ไปได้เลยว่า Butter Sound Thailand ใช่ค่ะ
อืมค่ะแล้วก็
หรือว่ารักข้างเดียว Falling in Love
เออ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วช่องทางการติดต่อส่วนตัวแฟนๆจะเข้าไปส่องได้ยังไงบ้าง
ก็ ถ้าไปสอนติดต่อส่วนตัว <laughs> ลิ้นพงลิ้นพันหมดแล้ว
เออ
<laughs> ก็ IG ค่ะ เล่น IG เป็นหลักนะคะ daran.n ดารันค่ะ
อืมโอเควันนี้ทั้งหมดค่ะข่าวสดต้องขอขอบคุณดารันมากๆเลยนะคะที่เอาแบบเพลงน่ารักน่ารักนี้มาฝากแฟนๆเนาะ
โอ้ยขอบคุณมากเช่นกันค่ะ ค่ะ
ไว้ซิงเกิลที่2ที่3ที่4ก็มาใหม่นะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเควันนี้ค่ะ
ขอบคุณข่าวสดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ